เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี สอง กันนะคะเด็กๆ ค่ะเด็กๆหยิบใบงานหน้า สี่สิบหก ขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะอ่าเด็กๆเห็นในใบงานนะคะเป็นรูปภาพอะไรเอ่ยเป็นรูปภาพถาดขนมนะคะทีนี้ให้เด็กๆนับจำนวนขนมในแต่ละถาด ถ้าขนมในถาดมีจำนวนเท่ากันให้ขีดเส้นเฉียงนะคะหากไม่เท่ากันให้ขีดกากบาทลงในช่องวงกลมเลยนะคะเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะเด็กๆมาดูข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะทีนี้มาดูถาดที่หนึ่งกันเลยนะคะเด็กเห็นไหมคะว่าด้านซ้ายของคุณครูมีขนมกี่ชิ้นคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะทีนี้มาดูด้านขวาของคุณครูค่ะมีกี่ชิ้นคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเท่ากันไหมคะด้านซ้ายมีสามชิ้นด้านขวามีห้าชิ้นเท่ากันไหมคะเด็กๆไม่เท่ากันเมื่อไม่เท่ากันเราก็ขีดกากบาทลงในช่องวงกลมเลยค่ะ อ่าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆทีนี้มาดูถาดที่สองกันนะคะถาดที่สองมีขนมกี่ชิ้นเอ่ยเดี๋ยวเรามานับกันดูนะคะด้านซ้ายของคุณครูมีกี่ชิ้นคะหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ชิ้นด้วยกันทีนี้มาดูด้านขวานะคะว่ามีขนมกี่ชิ้นคะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ชิ้นเหมือนกันด้านซ้ายมีสี่ชิ้นด้านขวามีสี่ชิ้นเท่ากันไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเท่ากันเมื่อเท่ากันแล้วเราต้องทำยังไงคะ ขีดเส้นเฉียงลงในช่องวงกลมเลยค่ะอ่าเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเด็กๆก็ได้ดูตัวอย่างของคุณครูแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาทำแบบฝึกหัดเลยค่ะเรามาทำดูนะคะข้อสามกับข้อสี่เด็กๆเห็นไหมคะว่าข้อสามในถาดสีม่วงนะคะมีขนมกี่ชิ้นเอ่ยด้านซ้ายของคุณครูเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามมีสามชิ้นนะคะทีนี้มาดูด้านขวาของคุณครูเลยค่ะว่ามีกี่ชิ้นคะหนึ่ง สอง สาม สี่เท่ากันไหมคะเด็กๆด้านซ้ายมีทั้งหมดสามชิ้นด้านขวามีสี่ชิ้นเท่ากันไหมคะเด็กๆไม่เท่ากันนะคะเมื่อไม่เท่ากันเด็กๆก็ต้องขีดกากบาทลงในช่องวงกลมเลยค่ะทีนี้มาดูถาดที่สี่ในถาดสีส้มเลยนะคะเรามาดูขนมว่าขนมเท่ากันไหมเอ่ยเด็กๆมาดูด้านซ้ายของคุณครูนะคะแล้วเรามานับพร้อมกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าทีนี้เด็กๆมาดูด้านขวานะคะว่ามีกี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ามีห้าชิ้นค่ะเด็กๆด้านซ้ายมีห้าชิ้นด้านขวามีห้าชิ้นเท่ากันไหมคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะเท่ากันถ้าเท่ากันเด็กๆต้องทำยังไงคะ ขีดเส้นเฉียงลงในช่องวงกลมเลยค่ะเด็กๆลงมือทำเลยนะคะเก่งมากเลยค่ะ ค่ะเด็กๆหยิบใบงานหน้าร้อยหกขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าในใบงานเป็นรูปภาพอะไรคะเป็นรูปภาพเด็กนะคะมีธงชาติไทยอยู่นะคะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ ภาพเด็กที่มีธงชาติไทยจำนวนเท่ากันค่ะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆมาดูด้านซ้ายของคุณครูเลยนะคะว่ามีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายมีธงชาติกี่ผืนคะเรามาดูเด็กผู้ชายคนที่หนึ่งกันเลยค่ะด้านซ้ายของคุณครูนะคะมีธงชาติกี่ผืนเอ่ยหนึ่ง สอง สามอ่าทีนี้เด็กผู้หญิงคนที่สองล่ะคะมีธงชาติกี่ผืนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ผืนด้วยกันมาดูคนที่สามนะคะว่ามีธงชาติกี่ผืนคะเด็กๆมานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะทีนี้มาดูเด็กผู้หญิงด้านซ้ายคนล่างสุดเลยค่ะมีธงชาติกี่ผืนคะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สองนะคะทีนี้มาดูด้านขวาของคุณครูเลยค่ะว่าด้านขวาของคุณครูนะคะมีเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายมีธงชาติกันกี่ผืนมาดูเด็กผู้หญิงคนแรกเลยค่ะมีมีธงชาติกี่ผืนค่ะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สองแล้วคนที่สองล่ะคะมีธงชาติกี่ผืนเอ่ยเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะทีนี้มาดูคนที่สามเลยค่ะมีธงชาติกี่ผืนคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าทีนี้มาดูเด็กผู้หญิงคนล่างสุดด้านขวาเลยค่ะว่ามีธงชาติกี่ผืนคะ หนึ่ง สอง สาม สี่มีทั้งหมดสี่ผืนนะคะเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูหนึ่งข้อนะคะคือเด็กผู้ชายคนนี้มีธงชาติทั้งหมดกี่ผืนคะหนึ่ง สอง สามมีสามผืนนะคะ ทีนี้เราจะโยงเส้นไปหารูปภาพไหนเอ่ยนะคะภาพไหนที่มีธงชาติเท่ากันคะสามผืนเรามาดูเลยค่ะเด็กผู้หญิงแถวขวาข้างบนนะคะมีธงชาติกี่ผืนคะเด็กๆหนึ่ง สองใช่ไม่ใช่คะเด็กๆไม่ใช่นะคะมาดูคนที่สองเลยค่ะมีธงชาติกี่ผืนเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามเท่ากันไหมคะเด็กๆเท่ากันถ้าเท่ากันเราก็โยงเส้นจับคู่ภาพธงชาติที่จำนวนเท่ากันเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะเด็กๆทีนี้เด็กๆมาทำเลยค่ะมาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะมาดูเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะเด็กผู้หญิงคนนี้มีธงชาติกี่ผืนค่ะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ผืนนะคะเด็กๆทีนี้มาดูเด็กผู้หญิงด้านขวานะคะคนแรกมีกี่ผืนคะหนึ่ง สองเท่ากันไหมคะเด็กๆไม่เท่ากันนะคะทีนี้มาดูเด็กผู้ชายคนที่สามเลยค่ะว่ามีธงชาติกี่ผืนคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเท่ากันไหมคะเด็กๆไม่เท่ากันทีนี้มาดูเด็กผู้หญิงด้านล่างสุดเลยค่ะว่ามีธงชาติกี่ผืนนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่เท่ากันไหมคะเท่ากันถ้าเท่ากันเด็กๆโยงเส้น โยงเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะทีนี้มาดูข้อที่สามนะคะเด็กขาว่าเด็กผู้ชายคนนี้มีธงชาติกี่ผืนคะเรามานับกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าผืนด้วยกันนะคะทีนี้เรามาดูด้านขวาเด็กผู้หญิงคนนี้มีธงชาติกี่ผืนคะหนึ่ง สอง เท่ากันไหมคะเด็กๆไม่เท่ากัน ทีนี้เรามาดูเด็กผู้ชายคนที่สามเลยค่ะว่ามีธงชาติทั้งหมดกี่ผืนคะมานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่ากันไหมคะเด็กๆห้าเท่ากันไหมคะเท่ากันถ้าเท่ากันเด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะทีนี้มาดูข้อสุดท้ายนะคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีธงชาติกี่ผืนคะมีทั้งหมดเท่าไหร่นับเลยค่ะหนึ่ง สอง มีสองผืนทีนี้เรามาดูด้านขวาเลยนะคะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้มีธงชาติกี่ผืนคะหนึ่ง สอง เท่ากันไหมคะเด็กๆเท่ากันถ้าเท่ากันเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะเด็กๆลงมือทำกันเลยนะคะ คะเด็กๆหยิบใบงานหน้าหนึ่งร้อยเจ็ดเสริมทักษะขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าในรูปภาพเป็นรูปภาพอะไรคะเป็นรูปภาพเด็กๆนะคะแล้วก็สถานที่ต่างๆนะคะให้เด็กๆดูภาพในสถานที่ต่างๆแล้วโยงเส้นจับคู่ภาพที่มีจำนวนเด็กกำลังยกมือไหว้กล่าวคำทักทายสวัสดีที่จำนวนเท่ากันค่ะเด็กๆอ่าเด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูนะคะอ่าเด็กๆมาดูด้านซ้ายของคุณครูเลยค่ะว่าภาพข้างบนเป็นภาพอะไรคะสถานที่อะไรเอ่ยสถานที่วัดนะคะมีเด็กทั้งหมดกี่คนคะเด็กๆเรามานับกันเลยนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะทีนี้ด้านซ้ายของคุณครูนะคะสถานที่คือแบงค์นะคะมีจำนวนเด็กทั้งหมดกี่คนคะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม คนนะคะทีนี้มาที่โรงพยาบาลค่ะภาพด้านซ้ายล่างสุดนะคะมีเด็กทั้งหมดจำนวนกี่คนคะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ มีทั้งหมดสี่คนทีนี้มาดูด้านขวาของคุณครูนะคะว่าสถานที่นี้คือสถานที่โรงเรียนมีเด็กทั้งหมดจำนวนกี่คนคะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าด้านขวานะคะด้านขวาภาพที่สองเป็นภาพตลาดมีเด็กผู้หญิงกำลังยกมือไหว้อยู่ทั้งหมดกี่คนคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าคนนะคะเด็กๆทีนี้เด็กๆมาดูด้านขวานะคะที่สวนสัตว์นะคะมีภาพทั้งหมดเด็กกี่คนคะหนึ่ง สอง สาม มีทั้งหมดสามคนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูหนึ่งข้อนะคะอ่านี่เป็นสถานที่วัดและมีเด็กกำลังยกมือไหว้อยู่ทั้งหมดจำนวนกี่คนคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีทั้งหมดห้าคนนะคะ ให้เด็กๆมาดูนะคะว่ามีภาพไหนที่ตรงกันที่เด็กกำลังยกมือไหว้จำนวนห้าคนด้วยกันนะคะเรามาดูแถวขวาภาพที่หนึ่งเลยค่ะคือที่โรงเรียนมีเด็กทั้งหมดจำนวนกี่คนคะหนึ่ง สอง สาม สี่ใช่ไม่ใช่คะเด็กๆไม่ใช่นะคะเด็กขาทีนี้มาดูสถานที่ตลาดมีเด็กจำนวนทั้งหมดกี่คนคะเด็กๆเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่าใช่ไม่ใช่คะอ่าเท่ากันไหมคะเด็กๆคะใช่ค่ะจำนวนเท่ากันคือห้าคนเราก็โยงเส้นกันเลยค่ะ อ่าเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะตามตัวอย่างของคุณครูทีนี้เด็กๆก็มาทำแบบฝึกหัดเลยนะคะเด็กๆเห็นภาพที่สองไหมคะว่าเป็นภาพเด็กที่ยืนอยู่หน้าแบงค์มีทั้งหมดจำนวนกี่คนคะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามนะคะที่ยกมือไหว้กันอยู่นะคะทีนี้เด็กๆมาดูด้านขวาของคุณครูนะคะเด็กที่ยืนอยู่ที่สถานที่โรงเรียนมีทั้งหมดกี่คนคะ เรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่คนใช่ไม่ใช่คะเด็กๆไม่ใช่นะคะเด็กคะทีนี้เรามาดูภาพข้างล่างที่สวนสัตว์มีเด็กที่กำลังยืนกล่าวสวัสดีกันมีทั้งหมดจำนวนกี่คนคะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามเท่ากันไหมคะเด็กๆคะเท่ากันถ้าเท่ากันเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะทีนี้มาดูข้อสุดท้ายเลยนะคะ เด็กยืนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลมีทั้งหมดกี่คนคะเด็กๆที่กำลังสวัสดีกันอยู่มีกี่คนคะเรามานับกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ทีนี้เรามาดูด้านขวาของคุณครูเลยค่ะที่โรงเรียนมีทั้งหมดเด็กยืนสวัสดีกันอยู่มีทั้งหมดจำนวนกี่คนคะหนึ่ง สอง สาม สี่เท่ากันไหมคะเด็กๆเท่ากันถ้าเท่ากันเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะเด็กๆลงมือทำกันเลยนะคะ เด็กๆคะเด็กๆหยิบใบงานหน้าหนึ่งร้อยเก้าขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะเด็กๆเห็นไหมเอ่ยว่าในรูปใบงานเป็นรูปบ้านอะไรคะ เป็นรูปภาพบ้าน ไทยนะคะเป็นภาพบ้านกับหลังคาบ้านนะคะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่บ้านกับหลังคาบ้านไทยที่มีขนาดที่เหมาะสมกันค่ะทีนี้เด็กๆมาดูด้านซ้ายของคุณครูเลยนะคะว่าบ้านภาพที่หนึ่งด้านซ้ายของครูเป็นบ้านหลังเล็กนะคะเด็กคะแล้วก็ ภาพที่สองด้านซ้ายคือภาพบ้านขนาดกลางนะคะทีนี้มาด้านซ้ายของครูภาพข้างล่างก็คือบ้านหลังใหญ่นะคะทีนี้เด็กๆมาดูด้านขวาของคุณครูนะคะว่าหลังคาหลังคารูปภาพด้านขวาของครูเป็นหลังคาขนาดใหญ่ทีนี้ภาพที่สองก็เป็นหลังคาขนาดเล็กและภาพที่สามก็เป็นหลังคาขนาดกลางนะคะเด็กคะเดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างให้เด็กๆดูหนึ่งข้อนะคะภาพที่หนึ่งด้านซ้ายเป็นบ้านขนาดเล็กหลังคาก็ต้องขนาดไหนคะเด็กๆขนาดไหนเอ่ยมาดูด้านขวาขนาดใหญ่ใช่ไม่ใช่คะเด็กๆไม่ใช่ขนาดเล็กใช่ไม่ใช่คะ ใช่ที่เหมาะสมกับบ้านขนาดเล็กเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะทีนี้เมื่อเด็กๆเห็นตัวอย่างแล้วเด็กๆก็มาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่าข้อที่สองเป็นบ้านขนาดไหนคะเป็นบ้านขนาดกลางแล้วหลังคาล่ะคะต้องขนาดไหนคะเด็กๆมาดูด้านขวาเลยข้างภาพข้างบนเป็น หลังคาขนาดใหญ่ใช่ไม่ใช่คะเด็กๆไม่ใช่นะคะและภาพด้านล่างด้านขวาของครูเป็นหลังคาขนาดกลางใช่ไม่ใช่คะเด็กๆใช่ถ้าใช่แล้วเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะทีนี้เด็กๆมาดูข้อที่สามเลยนะคะเป็นบ้านขนาดใหญ่ทีนี้เด็กๆมาดูด้านขวาของคุณครูเลยค่ะอ่านภาพนี้เป็นหลังคาขนาดใหญ่ใช่ไม่ใช่คะเด็กๆใช่ถ้าใช่แล้วเด็กๆก็โยงเส้นจับคู่ภาพเลยค่ะเด็กๆลงมือทำกันเลยนะคะ เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้เด็กสามารถเปรียบเทียบจำนวนเท่ากันได้ เด็กๆคะวันนี้คุณครูมีคำถามหลังสอนนะคะมาถามเด็กๆหนึ่งข้อด้วยกันค่ะภาพใดที่มีจำนวนเท่ากันคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ อ่าภาพที่หนึ่งคือขนมในถาดสีเขียวนะคะเด็กๆทีนี้ภาพที่สองนะคะ ภาพที่สองเป็นขนมในถาดสีฟ้าแล้วภาพไหนที่มีจำนวนขนมที่เท่ากันคะเด็กๆอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกภาพไหนเอ่ย ภาพไหนคะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะมาดูเฉลยของคุณครูเลยค่ะ ภาพนี้นี่เองนะคะเด็กๆก็คงจะตอบกันถูกแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอย่าลืมส่งคลิปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูประจำวิชาเพื่อที่จะประเมินพัฒนาการของเด็กเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปให้ผู้ปกครองอ่านข้อความแสดงความคิดเห็นให้น้องฟังด้วยนะคะ